สวัสดีค่ะ ค่ะเพจประกันตัวแม่บายแม่ติ๊กนะคะ วันนี้นะคะแม่ติ๊กก็จะมารีวิวนะคะ ว่ามนุษย์แม่อย่างเรานี่นะคะ มีประกันอะไรบ้างนะคะ และทำประกันอะไรให้กับลูกบ้างนะคะ ก็จะมีหลายคนนะคะถามนะคะว่าอ้าวแล้วแม่ติ๊กทำอะไรให้กับน้องยาหยีบ้างนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ที่เราจะวางแผนประกันนะคะ เราก็ต้องวางแผนงบประมาณก่อนค่ะค่ะ งบประมาณที่เหมาะสมในการทำประกันนะคะ ก็จะอยู่ที่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก่อนที่เราจะวางแผนให้กับลูกน้อยนะคะ เราก็ต้องวางแผนให้กับตัวเราเองก่อนนะคะ แม่ติ๊กก็จะวางแผนในส่วนของสวัสดิการคุ้มครองรายได้ก่อนนะคะ ประกันชีวิตนั่นเองนะคะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย แล้วก็สำคัญมากเป็นการอุดรอยรั่วทางด้านการเงินให้กับครอบครัวเป็นอย่างดีก็คือประกันสุขภาพนะคะ เล่มนี้เป็นเล่มแรกในชีวิตนะคะ เมื่อประมาณ สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะคะแม่ติ๊กได้ซื้อประกันสุขภาพนะคะ เป็นประกันสุขภาพส่วนบุคคล หนึ่งเล่ม ปัจจุบันมี สอง เล่มนะคะ แล้วก็เป็นประกันสุขภาพแบบประกันกลุ่มด้วยนะคะ อันนี้ของมนุษย์แม่นะคะ ก่อนจะไปลูกก็ แนะนำว่าคุณแม่ก็ต้องวางแผนตัวเองก่อนนะคะ เพื่อเป็นการปกป้องรายได้นะคะ ถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นกับเรานะคะ อย่างน้อยนะคะ บ้านเราก็ยังอยู่ได้นะคะ ลูกเราก็ยังได้เรียนต่อนะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆ เป็นรากฐานสำคัญของการวางแผนครอบครัวให้กับให้มั่นคงนะคะเล่มต่อไปนะคะ ก็จะเป็นบำนาญนะคะ ตอนนี้อายุใกล้เลขสี่แล้วนะคะ จริงๆการวางแผนบำนาญนะคะ อยากให้ ใครที่อายุน้อยเพิ่งจบใหม่ๆอะค่ะมีเคล็ดลับเลยค่ะ การวางแผนบำนาญนะคะ ถ้าวางแผนตั้งแต่เริ่มทำงานนะคะเบี้ยประกันนะคะ จะถูกมากเลยนะคะ แล้วได้เราจะได้เงินสะสมเยอะกว่าคนอายุเยอะมาทำด้วย ก็ประกันบำนาญนะคะ จะช่วยให้เวลาเราเกษียณไปแล้วนะคะ เราไม่ได้ทำงานนะคะ แต่เรามีเงินใช้อย่างแน่นอน เป็นการวางแผนเกษียณให้เราเป็นคนแก่ที่สำราญนะคะ แล้วก็สามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง สองแสน บาทนะคะ ลดหย่อนเพิ่มเติมจาก หนึ่งแสน บาทแรกนะคะ แล้วก็ ในส่วนของประกันบำนาญนะคะ อยากจะแนะนำนิดนึงนะคะ ตอนนี้ค่ะประกันบำนาญนะคะ ของบริษัท เอ เอ ก็เหลือเพียง หนึ่งแผนแล้วนะคะ เหลือแค่แบบเดียวแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่มีประกันบำนาญนะคะ ก็อยากแนะนำนะคะว่าถ้าพอที่จะวางแผนได้นะคะ ก็แนะนำให้วางแผนประกันบำนาญไว้นะคะ เพราะว่าอีกหน่อยก็จะไม่มีแล้วนะคะ ตอนนี้แม่ติ๊กก็คว้ามาได้แล้วหนึ่งเล่มนะคะ แล้วปีนี้เราก็จะ ทำอีกนะคะ เพราะว่าเราอยากจะเป็นคนแก่ที่แฮปปี้มีความสุขนะคะ แล้วก็มีเงินใช้แน่นอน และสิ่งสำคัญเลยเราก็จะไม่เป็นภาระให้กับลูกน้อยของเราด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นเล่มของน้องยาหยีนะคะ นะคะ ได้เป็นเล่มของยาหยีแล้วค่ะ อันนี้ก็คือเป็นอ้าวกลับด้านเหรอคะกลับด้าน อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นประกันสุขภาพเล่มแรกของยาหยีนะคะ อันนี้แม่วางแผนตั้งแต่ยาหยีเกิดมาได้หนึ่งเดือนนะคะ ก็ต้องมีประกันสุขภาพนะคะ เพราะว่า หลังจากที่เขาคลอดออกมาค่ะ เด็กที่ยังได้รับวัคซีนไม่ครบอะค่ะ เขาก็จะป่วยบ่อยเนาะ และยิ่งตอนเด็กๆอนุบาล แล้วตอนที่ไปอยู่เนอร์เซอรี่อะค่ะ ก็ จะได้รับเชื้อโรคได้อย่างง่ายนะคะ ก็จะทำให้เขาเจ็บป่วยบ่อย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ ต้องรีบวางแผนให้น้องตั้งแต่ แรกเกิดนะคะแล้วเตรียมงบประมาณนะคะตั้งแต่ เขาอยู่ในท้องเลยนะคะเพราะว่าคลอดออกมาก็จะได้จัดสรรทำให้กับเขา และเล่มต่อไปนะคะก็เป็นเล่มประกันแบบ Unit Link นะคะประกัน Unit Link นะคะเป็นประกันควบการลงทุนนะคะก็จะคุ้มครอง ในหนึ่งเล่มนะคะจะเป็นทั้งสองอย่างค่ะก็คือคุ้มครองในเรื่องของ ชีวิตนะคะแล้วก็ทุพพลภาพนะคะแล้วก็ยังเป็นเงิน เงินส่วนหนึ่งก็เอาไปลงทุนให้ด้วยส่วนตัวแล้วนะคะที่ทำ Unit Link ให้ลูกนะคะก็ตั้งใจที่จะทำเป็น Long Term Health Care นะคะก็คือเอ่อ เอ่อเงินที่ส่วนหนึ่งที่เอาไปลงทุนนะคะก็เอาเป็นเงินสะสมไว้ไว้กับเขาอะค่ะเพื่อที่ในอนาคตถ้าเราไม่อยู่แล้วเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะประกันสุขภาพที่เราทำให้เขาหลายๆเล่มเนี่ยค่ะเขาก็จะได้นำเงินตรงนี้ค่ะมาจ่ายในส่วนของประกันสุขภาพแม้แต่ว่าพ่อแม่ไม่อยู่แล้วประกันเล่มนี้ก็ยังดูแล เขาแทนพ่อแม่นะคะอันนี้ก็เป็นเจตนาของแม่ที่จะวางแผนให้กับลูกให้กับลูกไว้ในอนาคตของลูกเลยนะคะแล้วทุนประกันก็ยังสามารถส่งต่อให้กับทายาทของลูกได้อีกด้วยนะคะก็คือวางแผนไว้ให้กับหลานเลยอะค่ะภายในเล่มนี้นะคะก็ทำไปเลยสองเล่มค่ะประกันควบการลงทุนแผนประกันแบบนี้เรียกว่า เอ ไอ เอ Life อิสระนะคะสองเล่มค่ะ ปัจจุบันนี้เป็น อิสระพัฒน์นะคะชื่อเป็นอิสระพัฒน์นะคะ ทำตั้งแต่ยาหยีสี่ขวบนะคะและเล่มต่อไปนะคะเล่มนี้ค่ะแผนประกันนี้นะคะ และอันนี้ อีกอันนึงค่ะที่ แม่ติ๊กก็อยากจะแนะนำนะคะสำหรับใครที่มีสวัสดิการอยู่แล้วนะคะก็ อันนี้นะคะเป็นแผนประกัน เอ ไอ เอ ซี ไอ Super Care ซี ไอ Super Care นะคะก็ ก็มันกลับนิดนึงนะคะ เอ เอ ซี ไอ Super Care เป็นแผนประกันความคุ้มครองโรคร้ายที่จ่ายเบี้ยคงที่ข้อดีที่ทำให้เด็กก็คือเด็กอะค่ะเบี้ยก็จะถูกมากนะคะถูกกว่าผู้ใหญ่และจ่ายคงที่สิบเอ่อ สิบหรือยี่สิบปีแล้วแต่เลือกแม่ก็ทำทั้งสิบแล้วก็ยี่สิบปีทั้งสองเล่มก็ทยอยทำให้เขาทุกปีเพราะว่าที่ชอบแบบนี้ก็คือคุ้มครองโรคร้ายสี่สิบโรคร้าย สี่สิบในผู้ใหญ่สี่สิบในเด็กคุ้มครองตั้งแต่ระยะต้นจนถึงปานกลางนะคะแล้วก็คุ้มครองในส่วนของลุกลามด้วย และที่สำคัญเลยก็คือ แผนประกันแบบนี้ค่ะเบี้ยไม่จ่ายทิ้งนะคะถ้า ลูกน้อยของเรานะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอันนี้ก็คือเก็บไปเป็นเงินยามเกษียณให้เขาก็ได้นะคะ ก็เงินที่เราจ่ายไปก็มีมูลค่าเงินสดด้วยนะคะแผนประกันแบบนี้สามารถลดหย่อนภาษีได้ หนึ่งแสน บาทนะคะอันนี้คุณแม่ก็พยายามวางแผนให้สั้นที่สุดสำหรับ แผนประกันแบบนี้นะคะมีสิบปีถ้าจ่ายสิบปี จบแล้วก็คุ้มครองลูกน้อยของเราจนถึงเก้าสิบเก้าปีเพราะฉะนั้นการวางแผนประกันนะคะจะไม่ได้จะไม่เป็นภาระผูกพันให้กับลูกเขา ลูกน้อยเราเลยถ้า แผนนี้ค่ะเราระวางแค่สิบปีนะคะ อันนี้ก็ อันนี้ก็ ซี ไอ Super Care เหมือนกัน เพราะว่าส่วนตัวก็คือชอบมากในส่วนของแผนประกันนี้ เพราะว่าปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดแล้ว แต่ว่าสิ่งสำคัญที่เราเห็นเห็นกันเลย อันดับหนึ่งของประเทศไทยก็ยังเป็นในส่วนของโรคร้าย เพื่อความไม่ประมาทและเป็นการแก้เคสของแม่นะคะ แม่ก็ทำความคุ้มครองโรคร้ายแรงไว้ให้กับลูกเลยนะคะ สองเล่มเป็น ซี ไอ Super Care เพราะว่าเบี้ยไม่จ่ายทิ้งนะคะ ก็ทำไปสองเล่ม และเล่มนึงเล่มนี้เล่มล่าสุดนะคะที่ เพิ่งทำไปนะคะ เป็นความคุ้มครองโรคร้ายแรง สามล้านบาท เพราะว่า ถ้าทำประกันความคุ้มครองโรคร้าย สามล้านนะคะ จะได้การดูแลจากเมดิกด้วย เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ทั่วโลกนะคะ เป็น เป็นของเมดิกนะคะ ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมาแบบเป็นโรคร้าย เราก็จะมีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาเราด้วย อันนี้ก็ไม่อยากให้พลาดทุก ความคุ้มครอง แม่ติ๊กก็เลย เก็บแผนนี้ไว้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าทำแก้เคสให้กับลูกนะคะ เพราะว่าเบี้ยเด็กไม่ได้แพงนะคะ เบี้ยหลักพันแต่ได้ความคุ้มครองถึง สามล้านบาทเลยนะคะ อันนี้ก็หมดแล้วนะคะสำหรับคุณแม่กับคุณลูก ทีนี้ในเรื่องของ ความสำคัญของการวางแผนประกันนะคะ อันดับหนึ่งเลยก็คือ งบประมาณ ซึ่งเพราะว่าการทำประกันนะคะ เราจะต้องชำระเบี้ยประกันนะคะ ต่อเนื่องเป็นระยะเวลา หลายปีนะคะ เพราะฉะนั้นการวางแผนงบประมาณก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ในในเรื่องของการวางแผน แต่ข้อดีของประกัน ก็จะช่วยให้เราประหยัดงบประมาณ ในการวางแผนงบประมาณในการมาทำประกันเนี่ย สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราทำให้แม่ติ๊กค่ะ ประหยัดงบประมาณในเรื่องของค่าใช้จ่ายครอบครัวเป็นอย่างมากนะคะ ยกเอ่อง่ายๆเลยที่เห็นได้ชัดเลยก็คือในส่วนของค่ารักษาพยาบาล ตอนน้องยาหยีเด็กๆเนี่ยค่ะเอ่อกว่าจะโตมานะคะ ก็เป็นด้วยมือเท้าปากด้วยเป็นเอ่อ อาร์ เอส วี ก็ผ่านมาแล้วนะคะ
อีสุกอีใสอะ
อีสุกอีใสด้วยหลายอย่างมากเลย ถ้าตอนนั้นนะคะ ไม่ได้ทำประกันหรือทำประกันไม่ทันนะคะ ค่าใช้จ่ายตอนนั้นนะคะ หลายแสนบาทมาก ภายในหนึ่งปีนี่ก็คือแบบเคลมเป็นแสนเลย แล้วก่อนที่เขาจะห้าขวบอะค่ะ คือก็ป่วยมา เอ่อหลายครั้ง แต่จริงๆเราไม่ได้อยากให้ลูกป่วย แต่ว่าอันนี้ก็ยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดป่วยเนี่ยเราสามารถพาลูกเข้าโรงพยาบาลไหนก็ได้ที่แบบพ่อแม่ไม่ต้องคิดเยอะเลย เพราะว่าใช้เอ่อ ประกันใช่ประกันช่วยแบ่งเบาภาระนะคะ ก็จะทำให้ ประหยัดเงินแทนที่เราจะจ่ายหลักแสน แล้วก็อาจจะจ่ายแค่หลักพันเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นการวางแผนช่วยประหยัดเงินในครอบครัวนะคะ แล้วก็ในเรื่องสิ่งสำคัญเลยก็คือ protection ความคุ้มครองของแม่เองนี่สำคัญที่สุดก่อนที่จะวางแผนให้กับลูก เราไม่รู้หรอกค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าวันนี้ค่ะ เราไม่อยู่เรา ถ้าเราหายไปคนนึงเนี่ยค่ะ ลูกเราจะอยู่ไง อันนี้มันเป็น สิ่งสำคัญที่เราจะต้องวางแผนก่อนว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ลูกเราก็ยังคงจะต้องได้อยู่บ้านเหมือนเดิม ได้ ศึกษา ได้ ศึกษาเล่าเรียนเหมือนเดิม และมีสวัสดิการที่ดีเหมือนเดิม อันนี้ก็สำคัญนะคะ และหวังว่าการรีวิวกรมธรรม์นะคะของคุณแม่ครั้งนี้นะคะ ที่ทำให้กับน้องยาหยีนะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ เพราะว่าก็มีลูกค้าหลายคนนะคะ ถามเข้ามาแล้วก็อยากให้ทำคลิปบอกว่าทำคลิปให้หน่อยได้ไหมว่าควรทำประกันอะไรให้กับลูกดี ก็เลยจะเสริมนิดนึงว่าก่อนที่จะทำให้ลูกอะค่ะ เนื่องจากเราเป็นผู้ชำระเบี้ยเราก็ควรจะมีของเราก่อน แล้วเราก็วางแผนให้กับลูก วันนี้ที่วางแผนให้ลูกเลยสำคัญเลยก็คือด้านสุขภาพนะคะ สุขภาพโรคร้ายนะคะ แล้วก็เป็น long term health care ที่น้องยาหยีมีตอนนี้นะคะ แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการ สะสมทรัพย์นะคะ ก็ ทำไปเรื่อยๆนะคะ ในส่วนตัวของแม่ติ๊กเองนะคะ แม่ติ๊กก็จะสะสมไปให้กับลูกเรื่อยๆนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงคะ เข้าใจเข้าใจเกี่ยวกับประกันไหมคะสำคัญไหมคะ การมีประกัน
ไม่เข้าใจสักนิดนึงเลยค่ะ
อ้าว ได้ไงล่ะคะ แล้วดีใจไหมคะ แม่ทำประกันให้ตั้งเยอะแยะเวลา มีเงินเก็บด้วยนะคะ ในนี้มีเงินเก็บด้วย แล้วก็มีสวัสดิการให้หนูด้วยนะคะ โอเค
แล้วก็อย่าลืม กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจ ให้ช่องอะไรนะ
ถ้างั้นวันนี้เราไปกันก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ